อ่ะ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 โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ติดตามทุกคนแล้วก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนจ้าคุณพี่ ฮะนี่อยู่กับเกมมาจองเวนะ เป็นมามาจองเวภาคแรกนะคะ เล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิม คุณพี่จ้าคุณพี่จ้านะคะ ยังไงดีวันนี้นะ ก็จะมาเล่น bet bet ตันนะ จะมาเล่นทุนเยอะ bet ตันกันหน่อยนะคะ
可以看到你的牌了哦。
อยากจะให้รู้ อยากจะแบบ อยากจะไต่ไปให้ถึงแสนนะวันนี้ เออ เพราะไม่แตกแสนมานานแล้ววันนี้ขอแตกแสนหน่อย ก็เอา bet ตันไปเลยมาทุนเยอะหน่อยนะ เออ นะ รอบที่แล้วก็เล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้กดอัดคลิปไว้ไง เออ นะ ก็เสียไปประมาณหมื่นกว่าๆก็โอ้ โอ้ น่าชากันไปเลย นะ วันนี้ก็คือแบบว่าจะขอหน่อย นะ ขอกลับ ขอกลับมาเล่นทุน อ่า ทุนเยอะ ทุนสองหมื่นโอ้โห เยอะมากนะ เยอะมากนะ อย่าเสียเลย จริงๆ นะคะ สำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ก็ต้องขอฝากช่องกระเทยไม่เคยขาดทุน ช่องหลักช่องนี้ก็คือ แล้วกระเทยไม่เคยขาดทุน วี สาม รวมไปถึงเพจ Facebook กระเทยไม่เคยขาดทุนด้วย อ้าว แล้วหน้าดิฉันเป็นอะไรอีก เป็นอะไรเอ่ย อ้าว โอเค กลับมาละ นะคะ โอ้ย โอ้ย โอ้ แป๊บเดียว โอ้ แป๊บเดียวดูดไป ห้าพัน คุณ คุณผู้ชมคะ โอ้ สี่เหลี่ยม ดอกนี้ อืม ต้องแบบนี้ลูก ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้นะ เออ โอ้ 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 นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม อ่า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเทคนิคทริคดีๆนะ มาแนะนำ เออ มาบอกต่อ เออ นะคะ เราวันนี้ก็เล่นตามกลุ่ม Lucky All Time นะ มาจองเวนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่ามาแต่ก็ไม่รู้มาจริงหรือเปล่า ก็เลยมาลองให้ทุกคนได้ดูก่อน มาแบบทุนหนักกันไปเลย ไต่ไปให้ถึงแสนทุกคนค่ะ ไต่ไปให้ถึงแสนนะทุกคน เราต้องทำให้ได้ เราต้องเชื่อมั่น ตอกย้ำเชื่อมั่นไว้ใจลงมือทำเท่านั้น เออ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ เสียงดิฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เสียงเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็สำหรับการทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ทำเพื่อความบันเทิงนะ รับชมเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะ อย่าซีเรียสนะ ทุกวันนี้แต่ละเรื่องในชีวิตก็คือซีเรียสมามากพอแล้วนะ เออ อย่าไปซีเรียส เอ้า เปิดเทอร์โบหน่อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยววันนี้ต้อง ต้อง แสนให้ได้ เออ เออ โอ้โห ไม่ไปหน้ามาหลัง ไม่ไปหน้าแต่เริ่มมาหลังนะเออเริ่มมาหลังละ เริ่มละ โยเอ้ยปึ๊บ เอ้ยอุ้ย ยังไง ยังไงหน่อย สิฮัลโหล ฮัลโหลกิ้ว ฮัลโหลกิ้วฮัลโหลกิ้วกิ้วโอ้เหลือหมื่นเดียว อืมเหลือหมื่นเดียว มา อืมอืมอืมตึง ตึงแล้ว ตึงแล้วฟรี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 ดิฟรีอีดอกฟรีค่ะ ขอฟรีหน่อย
一点红
scatter นกเหยี่ยวเรียกแมวเซากระเทยเรียก scatter ว้าว ว้าวกระเทยเรียก scatter เหมือนได้ยินได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลพี่มาจองได้ยินหนูไหมได้ยินหนูเนาะมา มา มา นะ scat อ่ะฟรีรอบแรก จะกลับคืนสู่ สองหมื่นได้หรือเปล่า
一点红
จะกู้สถานการณ์ได้หรือเปล่าอ้าวอู้โหตัวแพงหมื่นสองด้วยดิ นี่ไง นี่ไง โอ้โหมาละหมื่นสามละเหลืออีกสิบเอ็ดครั้งก็เอาดิ ก็เอาสิอีกสี่พันเท่าทุนนะ เออ เออ แต่ดูทรงเงียบนะ ดูทรงเงียบนะคุณมีพิรุธนะมึง โย เฮ้ย โอ้โห เว เว โอ้โหมารอบเดียว <coughs> มารอบเดียวอ้าวมาอีกมาอีกอยู่ มาอีกอยู่อ้าวต่อได้ไหม ต่อได้ด้วยอ่า อ่า อืม สำหรับฟรีแรกนะคะ bet ห้าร้อยบาทจบกันไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะคะรวมๆแล้วก็คือได้มาเท่าทุน ได้มาเท่าทุนเออ อ่ะ อืม อืม อีกสักฟรีหน่อย โอ้โห หนาเอาเรื่องนะตึงเอาเรื่องเหมือนกันนะนะคะสำหรับใครที่สนใจกลุ่ม Lucky All Time นะคะก็สามารถติดตามได้นะตามลิงก์ด้านล่างได้เลยลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะคะสามารถตามลิงก์ YouTube นั้นไปได้เลยนะก็จะมีทิ้งลิงก์ต่างๆไว้ให้สามารถอ่านแล้วก็ ทำตามได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจกลุ่ม Lucky All Time นะคะอ่านี่นี่นี่ นี่ โอ้ อืม เอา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 อีกสักหนึ่งฟรีอีกสักหนึ่งฟรีตามมาติดติด อืมตอนนี้อยู่ที่สองหมื่น ตอนนี้อยู่ที่สองหมื่น ไป ไปกันเลย ไปกันเลย อืม อืม โอ้ยหลงใจเต้นตุบตับใจเต้นตุบตับ ใจเต้นตุบตับค่ะเพื่อนๆค่ะ ใจเต้นตุบตับมากแม่ ไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีเฮ้ยฟรีดิ โอ้โห ว้าว อืมนี่ไงไหลมาอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้อนซ้อน ซ้อนฟรีแม่ โอ้เอายังไงล่ะยังไงล่ะซ้อนฟรีจ้า ซ้อนฟรีจ้าหนู ก็บวกไปอีกสิบสองเป็นอะไรเป็นยี่ เอา แบบนี้อีกแหละ โอ้ ดวงกูหนีหมดละมั้ง เนี่ย ตลอดเลย โอ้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  โอ้โห ไปหาละ ไปหาละ โอ้ เฮ้ย ไม่ได้เด้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะ โอ้พอโอ้พอพอกูได้เงินปุ๊บปัญหามาเลย นะมาไอ้อะ โอ้โห กูปวดหัวมากนะกูปวดหัวอืมสู้ชีวิตมาก กระเทยสู้ชีวิตมากชีวิตสู้กลับค่ะสู้กลับกูทุกอย่างกูงงมาก อำนวยกูสักอย่างได้ไหมฮัลโหล ไม่ว่าจะเป็นเน็ตบ้านเอ่ย อะ อะโอเค สักอย่าง อย่างอืม อืมอืม เอาถือว่า อืมถือว่าได้นะ ถือว่าได้นะ ถือว่าได้นะ อืมห้าหมื่นนะ ห้าหมื่นนะห้าหมื่นนะอีกสามหมื่นนะอีกสามหมื่น อืมซ้อนฟรีมาขนาดนี้ ซ้อนฟรีมาขนาดนี้อย่าบอกว่าไม่จ่าย อย่าบอกว่าไม่จ่ายนะคะพี่พี่อย่าบอกว่าไม่จ่ายหนูนะ โอ้โหว่าแล้วมาแบบนี้อะไรดวงหายทุกที มาแบบนี้ที่ไรดวงหายทุกที โอ้โห เจ๊งเงาจริงๆกำลังแตกอยู่ดีๆเอาว้าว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  มึงค่ะฟรีซ้อนสามค่ะซ้อนสามตำรวจไม่จับค่ะ โอ้โห เอาก็เอาดิก็เอาดิ ก็เอาดิโอ้โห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  อู้ เลิศ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอ้ตัวแดง ตัวแดงโกโกวาที่หนูอยากใส่ไหลมาอีกเอ้าแถวแรกสวยละแถวแรกแถวแรกอืมอืมเอาไหลมาอีกไหลโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหลโอ้โหไหลมาเรื่อยๆ ตัวแดงอีกเอา มันคูณตันที่สิบถ้ามันคูณยี่สิบได้มันไปแล้วนะเมื่อกี้ แม่ แม่เอาดีๆแม่เอาดีๆเอาดีๆนะเอาดีๆเลยโอ้โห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  แตกแสนแล้วค่ะแตกแสนแล้ว กูดีใจมากนะเนี่ยโอ้โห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  ขึ้นแสนแล้วค่ะคุณ นะวันนี้มาจองมาว้า ตาสมกับที่กูเสียไปกับมึงค่ะ โอ้โห เลิศ เลิศที่สุด โอ้ยยังเหลือฟรีอีกตั้งสิบสองครั้งแน่ <coughs> แต่ว่าไม่แต่งไม่เป็นไรนะไม่แต่งไม่เป็นไรเลย ไม่แต่งไม่เป็นไรเลยไม่ไม่เอาแล้วพอแล้ว ไม่แต่งไม่เป็นไรเลยไม่เอาแล้วค่ะ โอ้โหใจอยากจะกดออกจากเกมไปเลยนะไม่เอาแล้วค่ะ โอ้ โอ้ฝันไปหรือเปล่าเนี่ยฝันไปหรือเปล่า ฝันกลางวันไหมเนี่ย โอ้โอ้ใครจะไปคิดว่ามันจะแตกมาได้ขนาดนี้นะ โอ้มันโอ้เกินไป บทจะมาก็มานะบทเอ้ย บทจะมาก็มาบทไม่มาก็คือเงียบกริบ คุณพี่ คุณคะทุกคน โอ้ โอ้แสนสองแล้วแสนสองแล้วแล้วไปจบตรงไหนเนี่ยจบที่ไหนเนี่ย ฮะ ไปจบตรงไหน เอาเอา โหตัวเขียวมานะมึงเอ้ย อืมอืม อืม นะคะ <coughs> เอาอย่าบอกว่าซ้อนอีกนะ ซ้อนสี่ตำรวจไม่จับหรอก ซ้อนสามตำรวจเขาก็มองแล้วนะพี่นะ โอ้โอ้โอ้ หยุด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 โอ้โหซ้อนสี่ โอ้ จริงไหมเนี่ย โอ้คนแรกในไทยค่ะซ้อนสี่ขนาดนี้ ฟรีในฟรี โอ้โห โอ้เข้าฟรีสี่รอบ สี่รอบในฟรีเลยอ่ะไม่ได้ออกฟรีเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ย อุ้ยอีที่มันหลุดเมื่อกี้เนี่ยดวงไม่ได้หาย หลุดเมื่อกี้ดวงไม่ได้หายค่ะคุณ โอ้โห โอ้โหกลับมาปังกว่าเดิมอีก กลับมาปัวกว่าเดิมอีกโอ้โหฟาดมากฟาดยับ โอ้ โอ้แสนสามแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังไงเนี่ย โอ้โหอีกสองจิอืม อืม อีกดอกนี้ ดอกนี้อีกดอกนี้อีก ไป ว้า โอ้ซ้อนฟรีสี่ครั้ง ซ้อนฟรีสี่ครั้งคุณ เพื่อนๆค่ะฟรีสี่ครั้ง แบบในเข้าฟรีเดียวแต่ว่ามันซ้อนมาสี่ครั้ง โอ้ เอาไงอะ แบบเลิศ แบบเลิศ นี่ นี่เอาสุดท้าย สุดท้ายละสุดท้าย อืมอืมดอกนี้สวย สวยส่งท้าย โอ้ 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 โอ้โหเราเป็นลิงเลย โอ้แสนเก้า หยอกมือชา กรีดไม่ออก กรีดไม่ออกเลย โอ้ ดอกส่งท้ายสามหมื่นสามร้อย โอ้ โอ้ เฮีย จริงไหมเนี่ย โอ้แสนแปด หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแตกมาได้ยังไง โอ้หยุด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 โอ้โหขนาดจะหยุดยังจะไหลขนาดจะหยุดยังจะไหล หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน โอ้นะ นะคะนะ ตั้งสติตั้งสติตั้งสตินะคะก็สำหรับวันนี้นะคะกระเทยไม่เคยขาดทุนนะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะมาจองเวหนึ่งมาดีมากมาแรงมากทุกคนค่ะ เอาจริงๆบอกบอได้หยอกบอกจากใจเอาพูดอย่างนี้ มาแรงมากแบบเอาไม่อยู่ฉุดไม่อยู่เข้าฟรีซ้อนกันสี่รอบ แตกมาแสนแปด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 ค่ะทุกคนค่ะฟังไม่ผิดนะสำหรับวันนี้กระเทยไม่เคยขาดทุนคงต้องขอลาไปแล้วใครที่รับชมใครที่ชื่นชอบอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะแล้วจะมีคลิปมาให้ให้ชมแบบนี้ในทุกๆวันนะเกมไหนมาบอกว่ามาเกมไหนไม่มาบอกอย่าไปเท่านั้นเองนะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามทุกคนที่รับชมจนถึงตรงนี้ลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะอู้อู้ดีใจดีใจดีใจเวอร์แม่